เอาครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมกันในช่อง SBRA Channel กันแล้วนะครับ แล้วหลังจากที่ผมหายไปนานนะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะครับ ถึงนี้ผมไม่ได้ทำคลิปนี้ก็เพราะเอ้ก็เพราะว่าผมมัน พื้นที่เต็มนะครับ ผมก็เลยลงไม่ได้ ผมก็เลยทำการลบไปหมดแล้วก็นี้มาลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วนะครับ แล้ววันนี้พวกเราก็อยู่กันในแมปฆาตกรนั่นแหละ เป็นภาคสองนะครับ ไม่รู้ว่าภาคหนึ่งมันเป็นยังไง แต่ประเด็นคือค้างโอเค นี่เข้ามาไม่ได้เข้ามาระหว่างเกมพอดีนะครับ มาดูสิ มีอะไรบ้างแบบนี้ โพท่าอ๋อ แบบนี้ก็น่าจะแมปเดียวกับไอ้ที่ผมเล่นแบบแมปฆ่ากันนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเรา แมปนั้นน่าจะเป็นภาคหนึ่งนะ แบบฆ่ากันแต่ภาคสองน่าจะเป็น แบบ เหมือนในไทยตรงไหนเป็นฆาตกรเออเป็นผู้บริสุทธิ์ อยากเป็นฆาตกรบ้างอะนายอำเภอก็ได้ ฆาตกรน่า จะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะการที่จะเป็นฆาตกร มาเริ่มเลย เปิดมามีเสียงเชือดคอกันแล้ว เปิดมามีเสียงเชือดคอกันแล้ว อะไรวะ อยากโดนเชือดคออย่าเพิ่งมานะฆาตกร ซูมเยอะไม่ได้ด้วย โอ้ยฆาตกรปามีดใส่หลังผมโอ้โหเรียบร้อยเปิดมาช็อตก่อนเลยกู one shot โอ้ผมโดน one shot แต่ท่านผู้ชม ไม่นะกู หนึ่งนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชม แต่คนที่เขามากับผมเนี่ยเขาไม่ยอมชักปืนมายิงตอนที่ผมโดนฆ่า พังฆาตกรหัวแตก ฆาตกรโดน headshot ไปแล้ว ว่าไม่แปลกๆไอ้รู้มันปามีดใส่หลังผม ปามีดขนม มากำลังอีกหน่อยจะเริ่มแล้ว โอเคครับเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้วผู้บริสุทธิ์นี่โอกาสมันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะไอ้สัตว์ เคยได้เป็นเลยฆาตกรเนี่ย แต่ที่ผมเคยเล่นแบบนี้มานี่ผมไม่เคยได้เป็นนั้น ฆาตกรเลยได้เป็นแต่นายอำเภอ แล้วก็กระต่ายไวด้วย ใจนี่มันทำได้ได้วะ ตอนนี้ยังมีสิบสองคนนะครับ เบคอน ตัวถอยหลังทำไมแปลกๆนะมึงอะ โอเค เข้าไปนี้ ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ โอเค เก็บของ ครั้งนี้เสียงคอผมอาจจะแปลกๆนะ ไอเบคอนนี่มันเป็นไรวะเนี่ย มันเป็นตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะ ไม่ระแวงหลังเหรอ ไปยิงเข้าไปดีกว่า มองว่าคงไม่มีใครมาเชือดคอผมนะ ขออยู่นานๆหน่อยครั้งนี้ นั่นแหละคนที่เขาเป็นนายอำเภอแบบนี้ โอ้เงินเพียบเลยข้างในนั้น แต่กูเข้าไปไม่ได้ เอ้ยเอ้ย ไปดึง อะไรวะตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย อืมคงไม่ฆาตกรคงไม่มาปาดคอผมนะ อยู่แต่ตรงเนี้ย เฮ้ยทำไมมีคนตายวะตรงนั้น มีคนนอนซิ่งไงแกตรงนั้นแมว แมวแมวแมว เก็บหัวใจไปเรื่อยๆเตกูได้ยินเสียงเชือดคอแล้ว อะไรวะเนี่ย อ๋อ เปิด เปิด เอ้าไม่เปิดอะ อ๋อเกมมันเปิดแล้ว โอ้ได้ยินเสียงปืน กูได้ยินเสียงปืนกับเชือดการเชือดคอ แต่ก่อนน่าจะเชือดคนนะ ส่วนตำรวจหน้านายอำเภอน่าจะยิง เฮ้ย ชนะแล้วแหละ เรียบ เอ้า เออนั่นแหละนายอำเภอ ทำไมสองคนนี้มันเป็นอะไรวะไอคนนายคนที่เป็นนายอำเภอเขาเป็นฆาตกรส่วนฮีโร่ของเราก็ ใช้ปืน เฮ้ยไอ้นิ้วคนที่ฆ่าผมเมื่อกี้นี่หว่าไอสองคนนี้มันใช้อะไรวะมันใช้โปรเปล่านะมันได้เป็น สลับกันเลยนะเว้ยนี่ มันได้เป็นสลับเลยท่านผู้ชม ดีนะผมไม่เดินไปไปเดินใกล้กับไอ คนนั้นไม่งั้นผมโดนเชือดคอ ไก่ ดูซิว่ามีอะไรบ้างเกมนี้ ดูก่อนสิ ใช้เพจแต่ก็ไม่มีเพจ โอเคเกมเริ่มแล้ว ขอ ไม่อยากเป็นผู้รี โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นได้นะครับวันนี้ ผมจะตัดย้ายเซิร์ฟ ไม่ย้ายดีกว่าผมว่าไม่ย้ายดีกว่า เดี๋ยวผมจะเล่นให้จบไปเลยนะครับ โอ้เสียงเชือดคอ เฮ้ย ไอ้นุ่มนั่นมันได้เป็นอีกแล้วแอบก่อน เสียงอันโหดเหี้ยม มึงนายได้ยินไหมเพื่อน ได้ยิน double เมื่อกี้เสียงเชือดคอ double ชิงชิงชิงแล้วก็ชิง โอ้ ศพคนตาย นี่วนกลับมาที่เดิมเลยนี่หว่า ไอ้สองคนนี้โดนเชือด ไอ้ลูกโอ้โหมันเป็นอีกเลี้ยวอะไรวันปูหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับมาดูกัน โอเค ดูมันว่ามันจะฆ่าใครบ้าง มึงได้เป็นอีกแล้วมึงโปไปเนี่ย โอ้โห ปาล์มชัยชนะของฆาตกรแสดงว่าไอ้ฆาตกรนี่มันปามันฆ่าตำรวจก่อนแล้วกันนะ พิมพ์ว่าอะไรวะ เวเล มาดู โอ้โหเมื่อกี้มันปามีดใส่นายอำเภอใช่ไหมเนี่ยว่าสัตว์ ท่านผู้ชมครั้งนี้ถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นฆาตกรหรือว่าไม่ได้เป็นนายอำเภอผมจะย้ายเซิร์ฟนะครั้งนี้ โอเค ผู้บริสุทธิ์โอเคย้าย โอเคหวังว่าคงไม่น่าจะเข้ามาระหว่างเกมนะ โอเคว่าแล้ว เรื่องเข้ามากันระหว่างเกมไอ้นี่ฆาตกรไหมเนี่ย ฆาตกรไหมวะ ไม่น่าใช่ฆาตกร ได้อยู่อย่างนั้นอะ เจ้าเขาเป็นใคร จะคอยดูนะ ว่าทำเขาจะทำอะไรกัน แปลกได้คนนี้ เฮ้ยได้ยินเสียงฆ่าแล้วไอคนนี้มันน่าใช่ฆาตกรแล้วล่ะ เฮ้ย ฆาตกรน่าจะไอชุดดำนั่น ใช่เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวฆาตกรไอชุดดำ <laughs> มันแอบทำไมวะ เลยบ้านดีกว่า นี่เฮ้ยใครวะเนี่ย มีน้องแมวด้วย หัวสีชมพูดีนะคนนี้ มันยืนคุยกันอยู่ข้างบนชิวเลยนะมึง ผมไม่รู้นะว่าคนนี้อันนายอำเภอหรือฆาตกร แต่รู้ๆก็คือมึงน่ะใกล้โจ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันชักมีดมาแล้วผ่าคู่เลยนะ นั่นไงกูว่าอะไรชุดดำมัน เป่ง มันถือมีดมาแล้วมันเชือดเลย มันเดินอยู่แล้วตึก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 แล้วก็ปีชิง นั่นไง ถือมีด เออฆาตกรมันปักเลย มาดูชายชุดดำ มาดูชายมาดูผู้หญิงหน้าดำคนนี้กันนะครับ ตัวดำทั้งหมดเลย มาดูกันว่าเขาจะรอดไหม นี่ชายชุดดำ ป่าไม่โดนร้ายไว้สำหน้าป่าไม่โดน มันจะเอาไอ้นั้นไม่ได้วะ มาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าใครจะอยู่ใครจะไป โอเค รู้จากทีท่าแล้วก็รู้แล้วว่า มันน่าจะโดนเชือดในอีกไม่นาน นะฮะ จี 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 ครับ จี จี หมด ลานพลเลยเลย จี จี มันพิมพ์ว่า จี จี ท่านผู้ชมวันนี้ผมจะเล่นเป็นรอบสุดท้ายนะ ถ้าไม่ได้เป็นฆาตกร ก็จะจบคลิปนี้เลย มาเกมเริ่มแล้ว นั่นไงกูว่าแล้ว รวดเร็วครับ มารอบท้ายก็ต้องเอาจริงๆ อ่ะผมไปกับคนเสื้อชมพูดีกว่า เขาดูบริสุทธิ์